สวัสดีครับ ผมนายสัตวแพทย์สุทธิพงษ์รัตนะนะครับนายสัตวแพทย์ประจำสวนสัตว์นครราชสีมาครับ
ผมนายขวัญชัยเพียรไทยสงฆ์นะครับ เป็น keeper ดูแลส่วนจัดแสดงมาลาครับ
ครับผมวันนี้เราจะพามาชมกับมาลาหรือ Patagonia mara นะครับ ซึ่งสวนสัตว์นครราชสีมาของเรานะครับ ได้รับน้องมาในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ เป็นจำนวน 1 คู่ก็คือผู้หนึ่งเมียหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันนะครับ เราได้นำน้องมาจัดแสดงในส่วนแสดงแล้ว แล้วพบว่าน้องได้ให้กำเนิดลูก
เมื่อวันที่ 14 มีนาที่ผ่านมานี่ครับ
จำนวนเท่าไหร่ครับ
จำนวน1ตัวครับ
จำนวน1ตัว ซึ่งมีการเลี้ยงดูพิเศษยังไงไหมครับสำหรับจุดนี้ครับพี่
สำหรับมาลานะครับ อาหารค่อนข้างที่จะง่ายเพราะเขาเป็นสัตว์ฟันแทะนะครับ สัตว์ฟันแทะนี่กินอาหารก็คล้ายๆกับกลุ่มของคาปิบาร่าเลยนะครับ ที่เรา จัดอาหารให้ครับ กินพวกหญ้าพวกเปลือกไม้ ก็ไม่ยากครับ
ซึ่งในส่วนของสุขภาพน้องนะครับที่เกิดใหม่ทางสัตวแพทย์ก็ได้ลงมาตรวจเช็คนะครับ สุขภาพน้องแข็งแรงดี เราจึงนำน้องออกมาจัดแสดงในส่วนแสดงด้านหน้านะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชม ความจริงแล้วนะครับ มาลาเนี่ยในธรรมชาติจะถือว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์นะครับ เพราะว่า น้องเนี่ยจะอยู่ในระดับล่างของห่วงโซ่อาหารเลยนะครับ จะไม่มีอันตรายนะครับ จึงค่อนข้างที่จะใกล้สูญพันธุ์แล้ว แต่ว่าถ้าวันนี้นะครับทุกวันนี้ถ้าใครอยากจะเจอตัวจริง มาเจอได้เลยนะครับ ที่สวนสัตว์นครราชสีมานะครับ